ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
หมูแพงสุดในรอบ2ปีทะลุ200ขึ้นไปแล้วนะครับเป็น210บาทแล้ว นี่ นะไอ้พวกเสื้อแดงรู้สึกรู้สาบ้างไหมเนี่ย รู้ตัวบ้างไหมเนี่ย นะครับ โอ้โหนะทำไมไม่ออกมาดิ้นมั่งวะนะ ทำไมพวก ดารานะครับ ไอ้พวก นะ เราคนดังทั้งหลายทำไมไม่ออกมาดิ้นมั่งวะ หรือมันไม่กินหมูวะ ฮะ นะ มันไปกินอะไรไม่เข้าใจ นะครับโอ้เนี่ยตามสั่งก็ต้องขึ้นราคานะร้านตามสั่งเขาก็บอกว่า อยู่ไม่ได้หรอกนะหมูมันแพงขนาดนี้แต่ขายราคาเดิมมันก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องขึ้นตาม เนี่ย นะครับไข่ก็ขึ้นราคานะไม่ใช่ไม่ขึ้น นะ แพงทั้งแผ่นดินตอนนี้หมูโอ้โห200ก็เรียกว่าหมูทองคำ นะ นะครับแพงตามราคาทองเลยทองนี่พุ่งไป 50,000 กว่า หมูก็ขึ้นตาม แต่ปรากฏว่านะครับไอ้พวกเหล่าดาราที่มาเคยคอเอาว่าโอ้ย นะ สมัยลุงตู่เนี่ยคือแบบว่า พากันแบบเงียบกิ๊บ ท่านผู้ชมพากันแบบเงียบกิ๊บเลยอ่ะ ไม่มีใครออกมาคอเอาไม่มีใครออกมา โวยวายเลยโอ้ยถ้าเป็นสมัยลุงตู่นะหมูราคา200นะโอ้โห ออกมาด่ากันเต็มแล้ว โอ้ยเราจะอยู่กันยังไง นะ ของแพงทั้งวันนี้แพงทั้งแผ่นดินขนาดนี้เราจะอยู่กันยังไง เราจะใช้ชีวิตกันยังไงนะต้องมาโอดโอยดิ้นทุรนทุรายกันละ แต่พอเป็นยุคอุ๊งอิ๊งเนื้อเงียบกันแบบว่าผิดปกติเลย นะครับ ไม่มีใครออกมาคอเอาเลยแม้แต่นิดเดียวอะนะ ไอ้พวกดาราแกงอ่องแกงอ่อมอะไรพวกเนี้ย นะหายหัวไปไหนหมดวะ ไอ้พวกดารา นะ ไอ้พวกนักพูดทั้งหลายเนี่ยนะ พวกดารานักพูดจมูกโตทั้งหลายเนี่ยเงียบกิ๊บเลย ไม่เห็นมึงว่า ด่ามั้งอะ หมูแพงขนาดนี้นะ แพงสุดในรอบ2 ปีอ่ะคิดดูเอาเองแล้วกัน นะ โอ้โห นะครับ200ท่านผู้ชมโอ้ แพงมากนะแพงอย่างที่ไม่เคยแพงมาก่อน นะครับกินไปได้ยังไงว่าเสื้อแดงสงสัยจะแบบว่ารวยแล้วละมั้ง เสื้อแดงบอกรวยแล้ว <laughs> มีกินมีใช้แล้วมีเกียรติมีศักดิ์ศรีก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไร นะต่อให้หมูกิโลละ 5,000 ต่อให้หมูกิโลละ 10,000 ก็ไม่รู้สึกอะไรหรอกเพราะว่า เป็นพวกเดียวกันอย่างนี้ล่ะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ